แพเซี่ยงไฮ้จ้า คุณผู้ชมดูดอกตูมเยอะมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมขาวๆค่ะ อยู่ตรงช่อดอกตรงนี้นะคะ นี่คือเพลี้ยแป้งนั่นเองนะคะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะคะ ดอกเขาจะไม่บานเนาะ ใบก็จะเหลืองด้วย ต้นก็จะไม่อวบไม่งามนะคะ วันนี้เรามากำจัดด้วยสูตรง่ายๆโบราณ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นไม้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มมีเคล็ดลับดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้ชมนะคะที่ปลูกแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายช่วงนี้นะคะ ดอกบานกันหรือยังนะคะ ตอนนี้ของแม่จิ๋มเนาะปลูกในกระถางเนาะเหมือนด้านหลังอะค่ะ ปลูกรวมกับบอนสีนะคะ ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะคะ ดอกกำลังบานสวยเลยนะคะ โตเร็วต้นอวบแล้วก็ออกดอกตลอดด้วยนะคะ แต่วันนี้มีคุณผู้ชมเข้ามาถามแม่จิ๋มเนาะว่าปลูกที่บ้านแล้วมันมีไอ้ตัวขาวๆอะค่ะ เกาะเต็มเลย ดอกก็ไม่บาน ดอกก็ไม่มีใบก็เหลืองนะคะ เกิดจากอะไรคะแม่จิ๋มนะคะ เกิดจากเพี้ยนั่นเองนะคะ เพี้ยแป้งค่ะ เขาดูดน้ำเลี้ยงเนาะ พอดูดน้ำเลี้ยงเนี่ยใบก็จะเหลืองหยุดชะงักการเจริญเติบโต อันไหนที่มีดอกแล้วดอกก็จะไม่บานนะคะ ดอกก็จะร่วง ไม่สวยงาม วันนี้แม่จิ๋มจะพามากำจัดเพี้ยแป้ง ในคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้กันด้วยสูตรโบราณ แบบง่ายๆทำได้ทุกท่านนะคะ วิธีไหนทำอย่างไรไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามสาคู Channel ด้วยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปทำวิธีนี้พร้อมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมปลูกแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายกันบ้างไหมคะ ส่วนมากนะคะ เราจะเจอปัญหาอะไรมากที่สุด คุณผู้ชมลองไปสังเกตดูนะคะ ว่าทำไมคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้ของเรา ถึงหยุดชะงักการเจริญเติบโต ไม่ออกดอกนะคะ มันจะมีตรงขั้วดอกหรือตามต้นนะคะ จะมีขาวๆเกาะเต็มเลยนั่นคือเพี้ยนั่นเองนะคะ เพี้ยแป้งเนาะ ซึ่งเขาจะมาดูดน้ำเลี้ยงค่ะ ทำให้ดอกไม่บาน ไม่มีดอก ต้นหยุดชะงักการเจริญเติบโต วันนี้นะคะเรามากำจัดเพี้ยในคุณนายตื่นสายด้วยสูตรง่ายๆโบราณนะคะ แต่เห็นผลจริงจ้า แต่ต้องใช้บ่อยๆนะคะ ถึงจะหายไปค่ะ คุณนายตื่นสายแม่จิ๋มเห็นไหมคะ ใบเขียวงาม ต้นตั้งชันออกดอกตลอดเลยนะคะ ช่วงสายๆแบบนี้ค่ะ ดอกเริ่มที่จะออกแล้ว แล้วก็ตอนนี้นะคะ ดอกตูมกำลังออกมาเยอะเลยค่ะ ทำอย่างไรวิธีไหนไปติดตามรับชมเลยค่ะ ง่ายค่ะ อุ้ยเนี่ยคุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยดอกกำลังออกเต็มเลยจ้า มาดูวิธีกำจัดเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟไรแดงต่างๆนะคะ สูตรโบราณง่ายๆค่ะคุณผู้ชม ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะ คุณผู้ชมก็เตรียมน้ำในถังนะคะ สิบลิตร แล้วก็นี่เลยนะคะ ผงซักฟอกยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ วิธีการใช้ก็ง่ายมากนะคะ หนึ่งช้อนชานะคะ หนึ่งช้อนกาแฟเรานี่แหละนะคะ เทลงไปเลย หลังจากนั้นก็คนค่ะ ในผงซักฟอกนะคะ เขาจะมีฤทธิ์แบบว่าร้อน ทำให้หนอนแมลงต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนอนตัวเขียวหรือว่าเพลี้ยนะคะ มดนะคะ กำจัดได้แบบง่ายๆเลยค่ะ เท่านี้เราก็ได้น้ำยากำจัด เพลี้ยไฟไรแดงหนอนมดแมลงต่างๆ แบบโบราณนะคะ สูตรนี้คุณผู้ชมทราบไหมว่า สมัยปู่ย่าตายายเขาใช้มานานแล้วนะคะ เมื่อก่อนเนาะเขาซักผ้าเสร็จเนี่ยค่ะ เขาก็ใช้น้ำล้างผ้านะคะ สาดใส่พืชผักสวนครัวต่างๆนะคะ แล้วก็ต้นไม้นะคะ ไม่มีมดไม่มีหนอนแมลงเลยนะคะ แต่ว่าใช้ติดต่อกันหลายๆครั้งหน่อยนะคะ เพลี้ยของเราก็จะค่อยๆหายไปค่ะ ไปดูวิธีใช้กันเลยจ้า วิธีการใช้นะคะ หลังจากที่เราละลายผงซักฟอกนะคะ กับน้ำเรียบร้อยแล้วก็ใส่บัวรดน้ำไปรดได้เลยนะคะ ทางใบหรือว่าคุณผู้ชมจะใช้ใส่ฟอกกี้หรือว่าที่ฉีดพ่นนะคะ ไปฉีดพ่นทางใบได้เลยค่ะ เลี้ยงยังไงให้สวยนะคะ ออกดอกตลอดทั้งปีนะคะ คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวแม่จิ๋มจะพามาบำรุงด้วยสูตรง่ายๆค่ะ ต้นแข็งแรงออกดอกดีจ้า ดูแลดีๆนะคะ ให้ปุ๋ยแล้วก็แสงแดดนะคะ เพราะว่าคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้เขาชอบแสงแดดนะคะ เขาถึงจะออกดอกให้เราเนาะ ถ้าปลูกในร่มต้นเขาก็จะเขียวค่ะ แต่ไม่มีดอกให้เรานะ โดยเฉพาะแดดช่วงเช้านี่สำคัญมากๆ จะทำให้ดอกเยอะแบบนี้เลยจ้ะและที่สำคัญเนาะต้องป้องกันพวกเพลี้ยหนอนแมลงที่มารบกวนต้นไม้ของเราด้วย ก็จะได้ดอกไม้แพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสาย สวยๆแบบนี้กันทุกท่านทุกคนจ้า จากที่เราผสมแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมก็รดเลยจ้า เป็นช่วงเย็นค่ำๆนะคะ หรือว่าช่วงเช้าก็ได้นะคะ รดเลยค่ะ ถ้าเป็นเยอะนะคะ ก็ใช้สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งได้เลยค่ะ ใช้บ่อยๆติดต่อกันนะคะ เพลี้ยก็จะค่อยๆจางหายไปแล้วก็ไม่มีเลยจ้า เป็นไงคะคุณผู้ชมไม่ยากใช่ไหมคะ หาของก็ง่ายด้วยในบ้านเรานั่นแหละนะคะ ช่วยกำจัดพวกเพลี้ยหนอนแมลงต่างๆ ที่มากัดกินใบมารบกวนต้นไม้ของเราด้วยวิธีง่ายๆค่ะแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ หากมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรนะคะ คอมเมนต์มาสอบถามได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ